ในที่สุดครับก็คลิปแนวนี้ก็มาถึงสักทีหนึ่งนะ อันนี้บอกแล้วว่าเป็นเซิร์ฟที่ที่อะไรก็ไม่รู้เลยครับเนี่ย อันนี้ผมก็ตามเพื่อนมานะก็เป็นเพื่อนใน clan ครับก็เป็นวันชิงเหรียญผมก็จะมาช่วยไปแย่งเหรียญมานั่นเองครับ เป็นวันแรกเลยนะ อันนี้ผมก็ลงมาก็มาช่วยกันบ้านก็มาลงเล่นๆแหละครับเซิร์ฟนี้เลเวลก็ยังหนึ่งยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมาสรุปสั้นๆครับเดี๋ยวทุกคนก็จะงงไงนี่บอกแล้วคลิปนี้ก็น่าจะยาวนะวันนี้ มา อันนี้ก็เพื่อนมันก็จัดของให้เรียบร้อยเลยครับเพราะว่างานไวไง นี่ จากที่ผมเข้าเกมมาช้ากว่าเพื่อนเนี่ยผมก็เดินตามหลังมาเลยครับแล้วก็ดูนี่สิตอนแรกผมก็นึกว่าบอทนะวิ่งมาแบบนี้แต่ดูไปดูมาครับนี่บอทที่ไหนกันมันจะลงไปกินน้ำได้นะ ผมก็เข้าไปสองสามนัดนะครับก็เกือบตายอยู่นะ แล้วก็ยิงไปยิงมาก็ โยกไปโยกมาก็ไม่โดนซะแล้วอันนี้บอกแล้วว่าวันนี้ก็ ชิวๆนะ เครื่องร่อนก็ไม่ได้ทำครับจะมาชิงเหรียญครับทุกคน ปังเรียบร้อย ศพแรกของวันนี้ครับ อันนี้คือดูจากทรงก็น่าจะเป็นตามหลังตี้ของในแคนนี้มาครับก็เป็นแคลนที่ผมอยู่นะ เหมือนกับบ้านมันก็อยู่ใกล้ๆด้วยไงแคลนผมก็ออกไปก่อนแล้วก็ นี่แหละครับตัวที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะโดนด่าซะแล้วอยู่ในหินไม่โปรละมันว่าผมอยู่ในหินวะนี่ นี่ครับอยู่ในหินเป็นไงหินจริงปะ ตอนนี้ก็ตัดมาที่แย่งเหรียญเลยครับก็เมื่อกี้ก็ไปบวกมาเลยนะแต่ก็ตัดมาอยู่ใน harbor เลยครับ เดี๋ยวมันก็จะยาวเกินไปบอกเลยครับว่า อันนี้คือ เล่นมาสอง สองสามวันไงแต่ก็จะตัดให้รวดเดียวเลยครับจะให้เข้าใจง่ายเลยนะ ผมก็ได้เหรียญมานั่นเองครับกับปืน flare gun ก็ วิ่งออกเมืองไป อันนี้ก็มันก็ตกมาสองเหรียญนะในเซิร์ฟนี้อีกเหรียญหนึ่งเพื่อนมันก็ได้ไปครับอยู่ที่ Bandit Camp นะ นี่เราก็ ออกอย่างปลอดภัยนั่นเองครับ ผมก็ โยนเหรียญให้เพื่อนไป จะเดินกลับบ้านก็ โดนตบไปนั่นเองครับดีที่เหรียญไม่อยู่ในตัวนะและก็พวกนี้มันก็ส่งผมกลับบ้านนั่นเองครับนี่ มาถึงบ้านเนี่ยตอนนี้เพื่อนมันก็ถึงบ้านเลยครับก็ ยังมีคนตามมาเล่นนะคนดักแถวบ้านก็ยังมีครับทุกคน ตอนนี้เหรียญที่ได้มาก็สองเหรียญครับทุกคนก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะแต่ว่าเพื่อนอีกคนนี่หลุดแฮปก็ ก็ตามนี้เลยครับก็ตายไปแล้วก็โดนไอ้ตัวนี้มันแย่งไปแฮปผมยิงไม่ได้ไงกระสุนนี่เหลือศูนย์เลยแฮปโคตรเฟลนะ นี่เพราะว่าเกิดบนบ้านกระสุนมันก็ไม่ค่อยมีไง มันน่าจะอยู่ชั้นล่างแฮปป้อมปืนมันก็ตามนั้นเลยแฮปแล้วก็ผมจำได้ว่าเมื่อกี้ผมยิงตัวแถวนี้นะ โคตรเฟลไอ้นี่มันหยิบได้ พอจะไปเก็บตรงนี้ข้างหน้ามันก็มีคนแฮป โอ้โห เหรียญเรา อันนี้คือ ดูนี่เลยครับได้เซตมาจะสับเซตร่วงไป เราก็ เสียไปหนึ่งเหรียญนั่นเองครับก็เข้าบ้านได้หนึ่งนะเพื่อนมันหลุดไงหลุดหน้าบ้านเลยครับโคตรเฟลนะช็อตนี้ ตอนนี้ก็ตามจะมาตบคืนครับแต่ก็มันเข้าบ้านเลยไง ไม่ทันเลยครับทุกคน บอกแล้วว่า ตี้นี้ก็หลายคนนะเป็นตี้ไทยเลยครับทุกคนแล้วก็น่าจะรวมกับฝรั่งด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่ก็หลายคนมากเลยครับ บวกไปบวกมาผมก็โดนวาร์ปกลับบ้านกันอีกแล้วเลยครับแล้วก็หลังจากที่ตายตรงนี้ผมก็ ออกเกมไปนั่นเองครับเพราะว่า ไม่มีอะไรจะเล่นเลยไงเหรียญก็ชิงไปเรียบร้อยเลยครับแล้วก็ต่อไปก็เหลือแค่กันบ้านเลยนะ แล้วก็เวลาต่อมาครับผ่านไปห้าชั่วโมงครับทุกคนนี่ ซึ่ง พวกเมื่อกี้มันก็มาเล่นบ้านเลยครับบอกแล้วว่าโคตรไวเลยนะ นี่อะไรไงซึ่งผมก็จะเข้าเกมทีนี้คือรอนานมากกว่าเกมที่มันจะเข้าได้ที่ผมกดไปนี่ก็หมดสักเพลงหนึ่งแล้วครับเนี่ยโอ้โห เข้าเกมมาครับบ้านก็ ไม่เหลืออะไรเลยครับนี่ เกิดมาก็โดนป้อมไล่ยิงซะละ แต่ก็ยังดีครับที่ผมมีเตียงอยู่นะก็อยู่ชั้นบนสุดครับ เราก็พอมีหวังให้เล่นอยู่ครับผมก็ หยิบปืนมาแต่ก็ไม่ค่อยที่จะมีปืนให้เราเล่นซะหน่อยนะก็หยิบไปมั่วแล้วจังหวะนี้ นี่ บอกแล้วว่าตอนนี้คือโคตรมั่วเลยมีอะไรให้หยิบก็หยิบไปเลยเพราะว่าบ้านมันแตกเลยไงทุกคน บ้านมันโดนซะละ ที่เรายังเหลือก็อยู่แค่แบบชั้นบนนะชั้นล่างก็ไม่เหลือแล้ว นี่ ป้อมก็โดนยึดละโอ้โห ผมก็ได้รอครับว่าจะเอาบ้องสวนนะตอนนี้คือยังไม่รู้จำนวนครับว่าพวกนี้มันมากี่คนกันนะเดี๋ยวดูตอนนี้ครับ นี่เลยครับทุกคนดูดิ เฮ้ยตอนนี้คือผมก็เลือกยิงไม่ถูกแล้วว่าจะเอาบ้องยัดที่ไหนนะ นี่ซึ่งมันก็รื้อบ้านด้วยจบจัดเลย เราก็ เสียบ้านไปนั่นเองครับช็อตนี้ หมดกันครับบ้านเราก็เสียไปสองเหรียญเลยนะตอนนี้ ไม่เหลือเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้เตรียมแผนการไว้เลยครับสำหรับแผนการที่สองนะนี่ดูดิเกมผมก็บั๊กไปเลยเนี่ยไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ มาดูนี่เลยครับ นี่แผนเราตอนนี้ทำเซ็งไปก่อนนะทุกคนซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้ไปแอบระเบิดไว้นั่นเองครับก็อีกบ้านหนึ่งนะบอกเลยครับว่าเป็นลังเลยนะเพื่อที่จะไปถล่มนั่นเองครับเอาทีหลังนั่นเองนะเขาบอกว่าหัวเราะทีหลังนี่จะสนุกกว่านั่นเองครับมาไปชมกัน มาแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะไปเรดนั่นเองครับไปล้างแค้นนะ รอบก่อนนี่คือ บ้านนี่ไม่เหลือสร้างเลยครับ อันนี้เซิร์ฟมันก็เหลือที่สิบเก้าชั่วโมงครับก็ไม่ถึงวันเลยนะถ้า raid ไปก็จะยึดบ้านมันแล้วเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะจะแบบจะเอาเหรียญไปตั้งบ้านไหนไง บ้านที่ผมเก็บระเบิดก็น่าจะเป็นแบบบ้านเล็กๆเองครับเนี่ย ป่ะ ตอนนี้ออนกันสี่ สี่ห้าคนครับถ้ารวมผมก็ห้าคนนะ ไม่รู้ว่าพวกมันกี่คนครับตอนนี้มันก็ดึกด้วยไงแต่ก็เอานะ เราก็พร้อมรบนั่นเองเซตสุดท้าย เดิมพันแล้วทีนี้ อันนี้คือ วิ่งไปบ้านมันครับผมก็ ไม่ได้ฟาร์มเวลเช่นเคยครับก็ยังเป็นเลเวลหนึ่งนะขี้เกียจฟาร์มเหมือนทุกคน เย่ raid ให้จบๆนะจะตายก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ ต้องเอาให้บ้านเละนั่นเอง ระเบิดมันเหลือไง ป่ะแต่ก็ลองดูครับ อันนี้คือระเบิดเหลือนะในตัวผมเนี่ยเดี๋ยวพวกเพื่อนมันก็จะ raid เองครับผมก็ ครบให้ก็พอแล้วเนี่ย นี่
Follow me.
มาเดี๋ยวก็เดินไปบ้านพวกนั้นกันนะครับทุกคน โอ้ มาถึงนี่หน่วงแล้ว บ้านใหญ่อะ นี่ยังอยู่หลายชื่อ อันนี้คือไม่รู้ว่าออนกี่คนวะ แต่ก็ถ้าออนก็ไม่น่าจะเยอะนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว มา เพื่อนอ้อมเหรอ โคตรหน่วงเลยว่ะเดินแบบรู้สึกช้าๆเลยครับเนี่ย น่าจะเป็นที่บ้านใหญ่นะ อันนี้จะเรทแบบสร้างแคมป์เปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวตามเพื่อนดูก่อนนะ แคมป์เพื่อนเหรอข้างหน้า เอ้าไม่ใช่บ้านเพื่อนล่ะ นึกว่าบ้านเพื่อน ไปเลยครับทุกคน นี่ เดี๋ยวไปสร้างแคมป์แถวนี้ครับเดี๋ยวจะเล่นยากเอา มันติดบิวอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ไกลจากบ้านนะ นี่ ติดบิวเฉย สร้างเป็นไม้แบบนี้เลยครับ ในตัวผมก็ หินก็ไม่มีนะ แล้วก็เอาให้มีที่ยิงก็พอแล้ว ตอนนี้ยังไม่บวกกันเลยนะ ไม่รู้ว่าอยู่เปล่าเลยทุกคน สร้างต่อไม่ได้แล้ววะ นี่ได้แค่นี้เลยครับบ้านเรา โอ้โห เอาแค่นี้แหละครับ นี่ เฮ้ย จ่อเลยว่ะนี่ครับเริ่มแผนการละ เดี๋ยวผมก็ครบให้แล้วกัน โอ้มุมไม่ค่อยดีเลยว่ะตรงนี้ มันติดบิวไงเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไปเล่นล่างดีกว่าวะ เอาแล้วไปครับ ผมก็มีลูกบ้องอยู่นะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนซะหน่อยวะ ตรงนี้มันมีบ้านแคมป์พวกมันว่ะมี สองหลังแล้วใกล้ๆนี้เนี่ย เดี๋ยวครบหลังก็พอแล้วนะ เดี๋ยวจะบินมาพวกนี้ ปล่อยให้เพื่อนเรดไปครับ โอ้โห เพื่อนมันเจาะตรงเข้าไปเลยครับเนี่ย เอาเลยตอนนี้ยังไม่บวกนะอยู่ป่ะพวกนี้ หรือว่าหลับกันหมดละ เฮ้ย ยัดไปเลยครับ ปังเข้าให้บิวเชื่อไหม เรียบร้อยเจอบิวแล้วทุกคน นี่เพื่อนมันได้แล้ว เอาเรื่องครับเฮ้ย ใช้ไปกี่ลูกเองวะ ระเบิดผมนี่คือยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เมื่อกี้เห็นตัวมายิงเพื่อนอยู่นะน่าจะมีคนออนอยู่ครับ โอเค เฮ้ย จอแค่ผนังสองผนังเองครับเนี่ย เจอเลย โคตรดีระเบิดผมนี่คือยังไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ย เสียงเท้าใครปะเนี่ย มีหนึ่งเท้าตรงนี้ เดี๋ยวรื้อเตียงกันก่อนเลย ปิดไว้ก่อนครับ ยังไว้ใจไม่ได้นะ ยังมีบ้านแคมป์อยู่ข้างๆเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้ผมว่านะ เพื่อนมันก็รื้อกันใหญ่เลย เสร็จเลยครับ แค่นี้เองเหรอ อ่าฮะ ตรงนี้มีเตียงด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูในบ้านซะหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้านหลังนี้ โอ้ ระเบิดเพื่อนปะเนี่ย หินเต็มลังเลย เดี๋ยวไปเก็บระเบิดผมก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจบ้าน เก็บไปเลยไม่บ้อง เรทเสร็จแล้ว เรายึดบ้านมาแล้วเนี่ย เฮ้ย มีตัวยืนอยู่ครับเนี่ย พวกนี้ยืนหลับนี่หว่า เก๋อย่างนี้คือต้องรื้อเตียงครับเนี่ย ยังพอมีคนออนอยู่นะ ตรงนี้อีกเตียงหนึ่งพังไปซะ นี่แหละครับได้เวลาที่เราจะมารื้อบ้านคืนนะ นี่ ตอนนี้ผมมาแค่ สี่ห้าคนนะทุกคน นี่พวกมันพวกมันออนกี่คนวะเนี่ย ที่แต่ถือว่าสะดวกแล้วโคตรชิลเลย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยครับเนี่ยทำแคมป์ก็ยังไม่เสร็จนะเรทเสร็จละ อย่างไว
Follow me.
เฮ้ย อุ้ย บอก นี่ครับเริ่มมาละ เอาแล้ว นี่เพื่อนโดนแล้วทุกคน เริ่มมาแล้ว มันก็มีบ้านแถวนี้เยอะไงน่าจะพอมีของเล่นอยู่ มันร่วงไปครับ ได้เวลากันบ้านแล้วบ้านหลังนี้เรายึดมาละ มันอยู่ชั้นบนวะเข้าได้ไงวะเนี่ย มีคนอยู่ด้านบนครับเนี่ยยังมีเตียงเหรอ เดี๋ยวลากป้อมขึ้นไปเลย นี่มุมนี้ป้อมอย่างเยอะ ลากขึ้นไปครับ
Help me.
ข้างบนก็ เห็นไม่กี่ป้อมเองนะ นี่ วางไปซะบ้านจะได้ปลอดภัยโล่งเลยตรงนี้เนี่ย ทำไมเตียงมันเยอะอย่างวะ หรือไม่หมดสักที ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยตายไปนั่น เอ๋ เก็บมาแล้ว โอ้ เฮ้ย มันมีลูกบ้องจริงอยู่นะไปเอาจากไหนวะเนี่ย ยังมีกล่องแถวนี้ นึกว่าไปฆ่าเพื่อนมาวะ โอ้ย ชิบหายละ จบแล้วมันมีมีดแล้วเนี่ย ขางแล้วทุกคนโอ้โหยิงไม่ได้เลยมันอยู่หลังนะเมื่อกี้เนี่ย นี่ โอ้ รอด นึกว่าจะตายซะแล้วดีที่มันไม่มีมีดเลยเนี่ย ค้างเฉยคนมันเยอะเกินว่ะ โอ้ รีเกมแป๊บหนึ่งครับทุกคน ป่าเข้าใหม่ เกือบเล่นไงเมื่อกี้ ตอนนี้มาเริ่มเยอะเลยครับทุกคน เอาแล้ว เอากระสุนแป๊บหนึ่ง กระสุนนี่หมดโคตรไวเลยครับ เฮ้ย ไม่มีสุนฟ้าเลยเหรอ นี่ เอ เค แล้วกันครับ โอ้โห หลายตัวมากแล้วแถวบ้านเนี่ย เราได้บวกมันแน่ครับคืนนี้ เฮ้ย โหนิดนึง ไม่โดน อุ้ย โอ้โห ยิงตรงนี้มันก็จะมี damage ไม่ขึ้นด้วยนะ เราก็กดไปเลยครับสามสิบนัด มันก็มีไม่ขึ้นแล้วก็มีขึ้นนะ ดูดิ โอ้ย ฮะ โอ้โห damage ไม่ขึ้น ถ้ายิงที่กรงมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะมีฟุกแล้วก็ยิงได้ด้วยนะ แล้วก็ยิงไม่ได้เนี่ย เป็นอะไรไม่รู้ พาไปเอากระสุนแป๊บ ป้อมปืนนี่กระสุนหมดแล้วเหรอ ดูดิ ยังมีวิ่งมาเล่นแถวบ้านเลยครับเนี่ย น่าจะหมดแล้วป้อมปืน หรือว่าเพื่อนมันปิดวะ กระสุน เอ เค ก็ไม่มีด้วยครับเนี่ย ต้องยิงไว้ก่อนละ โดนลูกซองยัดเลยเพื่อนเนี่ย ร่วงเลย หรือไปแฮปโอ้โห ตรงนี้มีเตียงดูดิ ว่าเล็บเกิดจากไหนกันนี่ มาไม่พักเลย ตรงนี้อีกหนึ่ง บอกแล้วว่าตอนนี้ปืนแถวบ้านนี่คืออย่างเยอะแน่นอนครับ มาวิ่งเก็บเล่นได้เลยนะตอนนี้เนี่ย ยังจะลงไปเก็บไม่ได้ครับแถวบ้านนี่คือหลายคนมากเลยนะ เดี๋ยวค่อยลงไปทีเดียว ตอนนี้คือ ยิงไว้ก่อนนะ ตอนนี้ป้อมปืนมาติดเลยครับ เฮ้ย โอ้ย damage ไม่เข้าอีกแล้วนัดสุดท้าย ตัวนี้ไม่ไม่น่าจะใส่ก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นร้อยกว่าเลย เกือบตายนะ เดี๋ยวต้องไปเก็บปืนที่เมื่อกี้เลยครับ น่าจะหลายกระบอกนะ ยิงแบบไม่เก็บของแล้วตอนนี้ เอ้ย ต้องมีคนแบบคุ้มกันบนบ้านสักคนหนึ่งอะ ถึงจะไปเก็บของได้ ตรงนี้ศพหนึ่งเมื่อกี้ โอ้ย ดูดิ ยังเล่นว่ะตัวนี้ นี่ ไม่ใส่กระ ไปเอาของตรงนี้ดูฮะผมว่าน่าจะหลายกระบอกนะ ยิงไปหลายตัวแล้วตรงนี้ โอ้โห ร่วงเลย ต้องรีบวิ่งไปครับ มันมีตัวมาวิ่งเก็บของเลยว่ะ อ่าเกิดตรงนี้ไปเลย เพื่อนมันยิงอยู่ปะ เพื่อนน่าจะคุมอยู่นะ เฮ้ย เห็นคนวิ่งมาแล้วต้องรีบเก็บละแล้วก็ยิงมัน นี่ เห็นตัวไอตัวสีชมพูนะแล้วก็ตัวเขียวนี่มาไวจัง โอเค เราได้ของคืนมาแล้ว เก็บให้หมดแล้วก็เข้าบ้าน ตอนนี้ปืนน่าจะหลายกระบอกมากแล้วเนี่ย โอ้โหร่วงว่ะ เดี๋ยวต้องคานไป ตายแถวบ้านก็ยังดี อยู่ไหนกันวะ ได้คือเล็บของผมนะ ยังอยู่ดีนั่นเองตรงนี้ นี่ไง โดนบ้องไปครับ เมื่อกี้มันเล่นเพื่อนอยู่บนแคมป์นะ เฮ้ยแคมป์นี้มันก็เป็นแคมป์ผมนะ เดี๋ยวรื้อซะเลยครับเนี่ย มันก็จะได้ตกลงมา นี่ เฮ้ย ไอตัวที่โดนยิงบ้องเมื่อกี้ว่ะ ยังมีเพื่อนมาแน่นอนนะแบบนี้ เพื่อนมันชุบอยู่ใช่ไหมเรียกแบบนั้น เดี๋ยวเข้าไปเนียนๆครับ เดี๋ยวเราไปรูดกัน โอ้ เกือบตายแล้ว ปิดไว้เลย นี่ ยึดแคมป์คือแล้วทุกคน ตรงนี้ก็ปิดด้วยครับ เดี๋ยวพวกนี้มันก็ บินขึ้นมานะ โอเค เกือบตายเลยเนี่ย เลือดเหลือสาม มีอะไรบ้างไหม เก็บมาให้หมดเลย โอ้โหเฮ้ยแสดงว่าบ้านแคมป์พวกนี้ก็ของยังเยอะเด็ยังมีของเล่นเลยครับเนี่ย เอาเรื่อง มีคนอยู่ข้างนอกแล้ว เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บหนึ่งเกือบตายแล้วเนี่ย เหลือหนึ่ง มาแล้วครับสองคนเมื่อกี้ นี่ที่มันอยู่ในแคมป์เรานะ มาแล้ว แบบนี้จะมาเล่นเราคืนแน่นอนครับ รู้ทัน โอ้ย ใครเล่นเลวิทวะเนี่ย จังหน่วงแล้วตอนนี้ เพื่อนเหรอ หรือว่าพวกมัน นี่ยังมีตัวจะเล่นผมว่ะ มาสิ โดนไปนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ ไปกันหมดเลยนะ นี่บอกแล้วว่า ยิงโคตรนาน ตอนนี้เพื่อนมันไล่ raid แคมป์ข้างนอกอยู่นะ เดี๋ยวผมก็ จะไปไล่ raid ด้วยครับมันก็มีเป็นแคมป์แถวนี้ไงหลายแคมป์มากเลยไปสร้างแบบพวกบิวพวกนี้อ่ะ เดี๋ยวไปกำจัดนั่นเอง โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เหรียญมานะสองเหรียญนั่นเองครับอยู่ที่บ้านนี้นั่นเองนะก็ตามนี้แล้วเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการล้างแค้นของพวกเราครับโดน raid ไปนะแล้วก็ปล่อยสักวันหนึ่งพอเซิร์ฟมันใกล้รีก็ไปเอาวันสุดท้ายนั่นเองครับทุกคนโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบหรือว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะไปละ